นักศึกษาเข้าพบกลุ่ม Live Stream การเข้าพบกลุ่มในระบบเรียกว่า Live Stream โดยแบ่งออกเป็น 2 แบบ ดังนี้ แบบที่ 1 ดูวิดีโอพบกลุ่ม แบบที่ 2 ไลฟ์สดพบกลุ่ม อยู่ที่ผู้สอนแต่ละรายวิชาจะให้นักศึกษาพบกลุ่มแบบไหนค่ะ นักศึกษาไปที่ไอคอนห้องเรียนออนไลน์ อย่าลืมเลือกภาคเรียนมุมบนขวามือ ให้ตรงกับภาคเรียนปัจจุบันนะคะ นักศึกษาจะพบรายวิชาที่มีเรียนของเทอมนั้นๆ โดยจะเป็นกรอบสีน้ำเงิน แต่ถ้าเป็น Live Stream จะเป็นกรอบสีม่วง มีรายละเอียด ชื่อวิชา รูป ชื่อผู้สอน ความชื่นชอบ กลุ่มเรียน ให้นักศึกษาคลิกที่ Start Course ค่ะ จากตัวอย่างนักศึกษาจะเห็น Live Stream 2 รูปแบบ ตามที่เกริ่นต้นคลิปนะคะ แบบที่ 1 ไลฟ์ดูวิดีโอพบกลุ่ม คือผู้สอนได้จัดเตรียมคลิปวิดีโอให้นักศึกษาไว้แล้ว โดยนักศึกษาสามารถกด play เพื่อดูได้เลยค่ะ ฝั่งซ้ายเป็นวิดีโอ กดปุ่มเล่นตรงกลาง ฝั่งขวามือจะเป็นส่วนแบบฝึกหัด การบ้าน เอกสาร รูปแบบการทำแบบฝึกหัดเปิดไฟล์จะเป็นเหมือนรูปแบบการเรียนปกติเลยนะคะ ถ้าเลยวันสอบไปแล้ว นักศึกษาจะไม่สามารถทำแบบฝึกหัดส่งการบ้านได้ แต่สามารถดูวิดีโอทบทวนได้ตลอด และนักศึกษาจะสามารถดูไลฟ์ดูพบกลุ่มได้ จะเป็นวันพบกลุ่มตามตารางเรียน จะไม่สามารถเข้าดูได้ก่อน เพราะระบบจะไม่แสดงให้นักศึกษาเห็นวิดีโอค่ะ แบบที่ 2 ไลฟ์สดพบกลุ่ม คือผู้สอนจะมาสอนแบบไลฟ์สดให้กับนักศึกษา ซึ่งนักศึกษาจะต้องเข้าพบกลุ่มตามวันเวลาตารางเรียน ถ้ายังไม่ถึงเวลา ระบบจะทำการนับถอยหลัง ถ้าได้เวลาแล้วนักศึกษาคลิกที่คำว่า play ค่ะ นักศึกษาจะพบชื่อวิชา หัวข้อ ไอคอนจอย ชื่อผู้สอน ความชื่นชอบ จำนวนการดู แบบฝึกหัดการบ้าน เอกสารจะอยู่ตรงส่วนข้างล่างเลยนะคะ ซึ่งจะเหมือนรูปแบบที่ 1 ถ้าเลยวันสอบ นักศึกษาจะไม่สามารถทำแบบฝึกหัดส่งการบ้านได้ค่ะ พร้อมเข้าพบกลุ่ม คลิกที่ไอคอนจอย ถ้ามี pop-up ถามการยอมรับเรื่องกล้องให้นักศึกษากดยอมรับนะคะ นักศึกษาจะเห็นกรอบอยู่ 2 ส่วน ส่วนที่ 1 จะเป็นของผู้สอน ส่วนที่ 2 จะเป็นของนักศึกษาที่เข้าพบกลุ่มในระบบ นักศึกษาจะสามารถเห็นผู้สอน และไฟล์ที่ผู้สอนต้องการแชร์ให้นักศึกษาดู ไปพร้อมระหว่างการไลฟ์สดค่ะ นักศึกษาสามารถกดที่สัญลักษณ์สี่เหลี่ยม Full Screen เพื่อขยายเป็นหน้าจอใหญ่ ๆ ได้ค่ะ และนักศึกษายังสามารถสอบถามโต้ตอบกับผู้สอนได้เหมือนเรียนในห้องเรียนปกติ ข้อแตกต่างของไลฟ์สดกับไลฟ์ดูวิดีโอ คือ ถ้าผู้สอนไลฟ์สดจบ ระบบจะไม่ทำการบันทึกวิดีโอให้นักศึกษา ถ้านักศึกษาคนไหนขาดพบกลุ่ม ก็จะไม่ได้ดูผู้สอนไลฟ์สด และจะถือว่าขาดพบกลุ่มค่ะ โดยทั้งสองรูปแบบระบบจะทำการเช็คชื่อให้อัตโนมัติ จากเวลาที่นักศึกษาคลิกเข้าพบกลุ่มในระบบ ถ้านักศึกษาขาดพบกลุ่ม ระบบก็จะไม่เช็คชื่อให้นักศึกษาค่ะ